สรุปเป็นที่แน่ชัดแล้วนะครับว่าเจ้าตัวเกริวกันชุบ SSR บวกกำลังจะเข้าสู่ในเซิร์ฟเวอร์ไทยอย่างแน่นอนในต้นเดือนหน้า แต่วันนี้ผมเองไม่ได้มาพูดถึงเกี่ยวกับเจ้าตัวเกริวกันชุบ SSR บวกนะ เพราะอย่างที่ทราบกันดีว่าเมื่อวานมันมีคลิปหลุดการโจมตีตัวละครใหม่เกียโรเกียโรระดับ SSR บวกรวมไปถึงพิกก็อตระดับ SSR บวกวันนี้ผมเองก็เลยมาเจาะลึกข้อมูลต่างๆ นานาที่กำลังจะทำการอัปเดตเข้าสู่เซิร์ฟเวอร์จีนว่าสรุปแล้วมันจะมีตัวอะไรเข้ามาในเซิร์ฟเวอร์กันบ้าง แต่ก่อนอื่นที่เราจะเข้าไปรับชมก็อย่าลืมที่จะช่วยกดไลค์คลิปวิดีโอนี้ กดแชร์คลิปวิดีโอนี้และกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับคลิปวิดีโอนี้ด้วยนะ กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องชาวไทยทุกเพศทุกวัยทุกทุกท่านกันด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม One Punch Man The Strongest เซิร์ฟเวอร์จีนและก็อย่างที่ทราบกันดีว่าในเร็วๆนี้ตัวเกมเซิร์ฟเวอร์จีนกำลังจะเข้าสู่การครบรอบ สาม ปี ซึ่งตัวละครใหม่ที่กำลังจะเข้ามาในสู่เซิร์ฟเวอร์จีนเนี่ยจะมีอยู่ด้วยกันทั้งหมด สอง ตัวสำหรับตัวแรกอย่างที่เราทราบกันดีนั่นก็คือเจ้าตัวเกียโรเกียโรระดับ SSR บวกรูปแบบรูปภาพของการโปรโมทในการเปิดกาชาก็จะออกมาเป็นแบบนี้เลยนะคุณผู้ชม ซึ่งจุดเด่นในร่าง SSR บวกตัวนี้เนี่ยจะมีเก้าอี้โซฟามานั่งอยู่ข้างหลัง แล้วก็จะมีไอ้ลูกน้องทั้งหมด สอง ลูกตาอยู่รอบๆตัว และอีกหนึ่งตัวละครนั่นก็คือเจ้าตัวพิกก็อตระดับ SSR แล้วก็เจ้าตัวพิกก็อตระดับ SSR บวกคาดว่าน่าจะมาพร้อมๆกันอย่างแน่นอน แต่ผมเองก็ยังไม่มั่นใจนะว่าไอ้สองตัวละครพิกก็อตกับเกียโรเนี่ยมันจะมาพร้อมกันในตั้งแต่ต้นเดือนหรือเปล่า ถ้าเกิดว่ามันมาพร้อมกันตั้งแต่ต้นเดือนคาดว่าในเซิร์ฟเวอร์จีนตั๋วดำคงจะขายดีอย่างแน่นอนเผลอๆถ้าให้คิดในแง่ดีไว้ก่อนเมื่อมันครบรอบ สาม ปี คาดว่าตัวพิกก็อตระดับ SSR น่าจะแจกฟรีทุกๆ คนในเซิร์ฟเวอร์จีนเอาเป็นว่าหลังจากเมื่อวานที่เราได้ดูรายละเอียด skill ต่างๆของเจ้าตัวเกโรเกโรระดับ SSR บวกรวมไปถึงการโจมตีต่างๆ เล็กๆ น้อยๆของเจ้าตัวพิกก็อต SSR บวกเดี๋ยววันนี้ผมมีคลิปเต็มๆมาให้เพื่อนๆได้ดูกันว่าไอการโจมตีของเจ้าตัวเกโรเกโรระดับ SSR บวกแบบธรรมดาแล้วก็แบบอาวุธเฉพาะ สาม ดาวรวมไปถึงเจ้าตัวพิกก็อตระดับ SSR บวกเขาจะสวยงามขนาดไหนแต่ก่อนอื่นเลยก็อยากจะขอฝากลูกพี่จีนของเราเหมือนเดิมฮะทิ้งท้ายเครดิตไว้ที่ลิงก์ด้านล่างยังไงใครที่สนใจที่อยากจะติดตามสามารถเข้าไปกดติดตามได้นะครับซึ่งช่องช่องนี้จะเป็นลูกพี่ของผมนั่นเองเอาเป็นว่าเดี๋ยวเรามาเริ่มดูของเจ้าตัวพิกก็อตระดับ SSR บวกกันก่อน ซึ่งต้องขอบอกไว้ก่อนเลยว่าทำไมผมถึงมั่นใจว่าไอ้รูปรูปนี้หรือว่าคลิปคลิปนี้เป็นการโจมตีของพิกก็อตระดับ
Okay.
SSR บวกนั่นก็คือทุกครั้งที่เราทำการอัปเกรดตัวละครระดับ SSR กลายไปเป็นระดับ SSR บวกมันจะมีกรอบรูป skill แบบนี้มาให้เราได้ดู ผมเองก็เลยการันตีว่าไอ้เจ้าตัวพิกก็อตร่างนี้หรือว่าคลิปคลิปนี้เนี่ยเป็นของร่าง SSR บวกอย่างแน่นอนถ้าผมพูดรายละเอียดในส่วนไหนผิดพลาดไปก็ต้องกราบขออภัยกันด้วยนะ บางทีเผลอๆคลิปนี้อาจจะเป็นการโจมตีของ SSR ก็เป็นได้เอาเป็นว่าเดี๋ยวเรามาดูกันเลยละกันสำหรับการโจมตีของเจ้าตัวพิกก็อต SSR บวกจัดไปครับผมพุ่งกระแทกจับขาครับฟาดซ้ายฟาดขวาแล้วก็ทำการแดกลงท้องไปเลยนะคุณผู้ชม ดูการโจมตีใหม่อีกครั้งนึงครับผมฟาดซ้ายฟาดขวานะแล้วก็แดกไปเลย คือแบบแดกแบบซึ่งๆแน่นะดูดิอารมณ์เหมือนเดอะฮักนะครับตอนเอ่ออเวนเจอร์ที่ว่ามันกระโดดไปเจอโลกิในเอ่อ Stark Industry แล้วมันก็ทำการจับโลกิฟาดลงกับพื้นซ้ายขวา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  ตบท้ายด้วยคำว่าเทพกระจอกเหมือนกันเป๊ะๆฮะดูสิโอ้โหแล้วก็แดกไปเลยนะคือแบบถ้าโจมตีของเขาอะไรมันจะเถื่อนขนาดนี้ครับเนี่ยถ้าให้ผมเดาๆรู้สึกว่าไอ้ท่าท่านี้เนี่ยน่าจะออกแบบมาคล้ายๆกับเจ้าตัวนกไฟฟินิกแมนที่ว่ามันโจมตีใส่ฝั่งศัตรูเสร็จปุ๊บมันก็จะทำการคีบศัตรูของอีกฝั่งนึงเนี่ยออกจากสนามแต่ของไอ้เจ้าตัวพิกอตไม่ได้คีบนะมันจะทำการแดกเข้าไปในท้องเลยฮะคุณผู้ชมต้องขอบอกไว้นะจุดๆนี้เลยว่าการโจมตีของเขาเป็นอะไรที่โคตรดูดีดูเท่และดูอิ่มมากๆเพราะดูสิครับผมดูโอ้โหปากกว้างสุดๆเอาเรื่องกระเบื้องแตกนะและผมเองก็คิดว่าไอการกินของเขาเนี่ยน่าจะได้แค่หนึ่ง turn เท่านั้นนะครับผมพออีก turn หนึ่งเนี่ยมันอาจจะคายศัตรูออกมาหรือถ้าเกิดมันกินไปแบบถาวรหายทั้งเกมเลยอันนั้นก็คือโกงโคตรๆนะเพื่อนๆมีความคิดเห็นอะไรใดๆเกี่ยวกับ skill นี้สามารถคอมเมนต์มาเพิ่มเติมกันได้แต่ส่วนตัวผมถือว่าออกแบบมาได้ดีมากๆและก็ชอบด้วยเพราะมันเป็นตัวละครใหม่แบบใหม่ล่าสุดที่ในเกมยังไม่เคยมีมาก่อนจะว่าไปบางทีการกินของเขาเนี่ยก็จะคล้ายกับวันพันแมนเอ่อ Road to Hero สองจุดศูนย์ เลยนะที่ว่ามันจะทำการอ้าปากแล้วก็เขมือบฝั่งศัตรูต่อมาเดี๋ยวเรามาดูของเกโรเกโรระดับ SSR บวกกันบ้างซึ่งการโจมตีอันนี้จะเป็นแบบปกติที่ไม่ได้อัปเกรดเป็นอุปกรณ์เฉพาะสามดาวอย่างแรกที่เด่นสง่าเลยนั่นก็คือรูปร่างของเขาทำออกแบบมาได้ดีอยู่พอสมควรถึงแม้ว่าตัวละครของเขาเนี่ยจะย้อมแมวเหมือนเดิมแบบเป๊ะๆเนื่องจากร่างนี้ยังไม่กลายเป็นร่างไซคอสแต่จะมีการเสริมเพิ่มแต่งมานั่นก็คือการนั่งโซฟาอยู่เบาะข้างหลังบอกเลยว่าเป็นอะไรที่โคตรจะอลังการอยู่นิดหนึ่งอีกทั้งการโจมตีของเขาจะมีรูปเทียนอยู่ข้างๆตรงนี้ด้วยจากตอนแรกผมคิดว่าอาจจะมีลูกกระตามาบินรอบๆตัวสุดท้ายน่าจะไม่มีนะถ้าหากเราดูจากคลิปคลิปนี้และการโจมตีของเขาเนี่ยจะเป็นการเรียกลูกน้องเข้าไปกระทืบฝั่งตรงข้ามนะเดี๋ยวลองดูใหม่กันอีกครั้งหนึ่งจะเป็นการใช้เทียนนะครับเข้าไปโจมตีด้านหน้าแล้วก็มีลูกน้องต่างๆนานาเนี่ยเข้ามาลุมศัตรูเดี๋ยวผมจะพยายามพอสช้าๆให้เพื่อนๆได้ดูแบบชัดๆนะว่ามีตัวอะไรบ้างซึ่งจากที่ผมกดมาจะมีเทียนนะครับเข้าไปโจมตีแล้วก็จะเป็นเอเลี่ยนน้องหัวฟ้าฟ้าน้ำเงินน้ำเงินตัวเตี้ยๆตึงตัวแล้วก็มีเอเลี่ยนสองตาเข้าไปลุมกระทืบฝั่งศัตรูนะครับผมเป็นโจมตีแบบตะลุมบอลปุ๊บปับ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 แล้วก็จบลงด้วยเจ้าตัวเทียนเนี่ยกลับมาหาเรานั่นเองซึ่งการโจมตีของเขาเนี่ยสิ่งที่ผมชอบมากที่สุดเลยนั่นก็คือออร่ารอบๆตัวของเกโรเกโรที่มันจะคล้ายกับซูเปอร์ไซย่าคือแม่งเท่มากนะจังหวะนี้เดี๋ยวดูดิส่วนเจ้าตัวเทียนแล้วก็สถานะต่างๆฝั่งตรงข้ามเนี่ยยังไม่มีออกมาให้เราได้ดูนะเอาเป็นว่าเดี๋ยวเราลองมาดูแบบเต็มๆที่เป็นอุปกรณ์เฉพาะสามดาวกันบ้างดีกว่าว่าไอ้เจ้าตัวเกโรเกโรจะมีรูปแบบอะไรหรือสถานะอะไรเพิ่มเติมมาบ้างจังหวะนี้ก็โจมตีเหมือนเดิมมีแอนิเมชันแล้วก็ฉากด้านหลังจะเปลี่ยนเป็นพื้นสีม่วงที่เหมือนกับว่าเออเมืองต่างๆเนี่ยถล่มส่วนรูปแบบการโจมตีจะเหมือนเดิมนั่นก็คือเข้าไปตะลุมบอลชงเชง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 แล้วก็ระเบิดตู้มถือว่าสวยงามอยู่นิดนึงนะและเดี๋ยวเรามาลองดูแบบช้าๆจังหวะนี้เข้าไปโจมตีรู้สึกว่าจะไม่มีเอเลี่ยนเข้ามาช่วยในการโจมตีที่เป็นอุปกรณ์เฉพาะสามดาวจะเป็นเทียนแล้วก็พลังจิตของเกโรเกโรล้วนๆเห็นไหมฮะคุณผู้ชมนี่คือแบบ
Okay. Okay. Okay.
slow เลยนะไม่มีตัวละครอื่นๆเข้ามาแอบแฝงครับและส่วนจังหวะระเบิดตรงนี้เนี่ยผมเห็นไอสัญลักษณ์ตรงนี้แปลกๆอยู่นิดนึงทั้งหมดสามตัวคาดว่าน่าจะเป็นสถานะที่ลบเกี่ยวกับพวกโลกอมตะพอดีอันนี้ผมเองก็มองไม่ชัดจริงๆแต่เอาเป็นว่าการโจมตีแบบอุปกรณ์เฉพาะสามดาวก็ออกแบบมาได้สวยอยู่พอสมควรถึงแม้ว่ามันจะคล้ายๆกับร่างปกติก็ตามและสิ่งที่สำคัญอาจจะทำให้ผมผิดหวังอยู่เล็กๆน้อยๆเนื่องจากเจ้าตัวเกโรเกโรตัวนี้ไม่มีลูกกระตามาบินรอบๆข้างส่วนการโจมตีในครั้งนี้ก็ยังไม่มีการเปิดเผยในเรื่องของ skill ระดับ SSR บวกที่ว่าตัวละครของเขาเนี่ยมันจะมีโดรนลูกกระตาออกมาช่วยเหลือในการโจมตีจากเท่าที่ผมดูตรงนี้รู้สึกว่าจะไม่เห็นเลยนะฮะจะเป็นการโจมตี ulti แบบล้วนๆเอาเป็นว่าเดี๋ยวยังไงตอนมันเข้าเกมเดี๋ยวผมจะมา Review ให้เพื่อนๆได้ดูกันแบบเต็มๆว่าไอ้เจ้าตัวเกียโรเกียโรระดับ SSR บวกพิกก็อตระดับ SSR และก็ SSR บวกมีรายละเอียด skill อะไรที่โดดเด่นไปมากกว่าตัวละครอื่นๆภายในเกมเซิร์ฟเวอร์จีนหรือไม่ยังไงก็โปรดติดตามรอรับชมข้อมูลสาระดีๆจากช่องของผมไว้ได้เลยเพราะเนื้อหาข้อมูลสาระสำคัญผมพยายามพัฒนาทุกๆวันให้เพื่อนๆได้รับชมข้อมูลที่ถูกต้องอย่างแน่นอนและก็ตอนนี้เซิร์ฟเวอร์ไทยได้ทำการอัปเดตตู้กาชามาใหม่เป็นที่เรียบร้อยใครที่คิดว่าตัวเองดวงดีแบบดีจัดๆก็อย่าลืมมาเปิดฟรีกันได้หนึ่งใบหรือถ้าใครเป็นสายเติมรอโบนัสตรงนี้เดี๋ยวมันก็มีมาขายอย่างแน่นอนเอาเป็นว่าข้อมูลสาระสำคัญในวันนี้ก็มีเพียงเท่านี้หากว่าผมมีรายละเอียดในส่วนไหนที่ผิดพลาดเพื่อนๆสามารถโต้แย้งกันมาได้อย่างเต็มที่และก็เหมือนเดิมก่อนที่เราจะปิดคลิปวิดีโอนี้อย่าลืมที่จะช่วยกดไลค์ให้กับคลิปวิดีโอนี้กดแชร์ให้ทั่วถึงกด
Okay.
Subscribe และที่สำคัญปุ่มระฆังกระดิ่งอย่าให้พลาดเพราะเวลามีคลิปใหม่ๆมันจะแจ้งเตือนให้กับเพื่อนๆทุกๆท่านทราบกันแบบทั่วหน้าและสิ่งสุดท้ายนี้นะครับถ้าหากว่าคลิปวิดีโอนี้มีคำพูดคำจาหยาบคายอะไรหลุดออกไปก็ต้องกราบขออภัยมาณที่นี้ด้วยใครที่ติดตามอยู่ก็ต้องขอบคุณมากๆและถ้าใครยังไม่ได้กดติดตามอย่าลืมกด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 กันเข้ามาเยอะๆนะจ๊ะคุณผู้ชมทุกๆท่าน